สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาถึงตอนที่ 3 กันแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราผ่านมาแล้วในช่วงที่ไรแดงพักตัวหรือไม่มีอะไรอยู่ในท้องนะครับ ตอนที่ 2 เป็นเรื่องของไรแดงที่เขากำลังขยายตัวมีลูกอยู่ที่หลังนะครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงตอนที่ไรแดงเขาเริ่มมีไข่กันนะครับ ซึ่งก่อนที่เขาจะมีไข่เนี่ยแน่นอนเขาจะต้องมีการผสมพันธุ์กับตัวผู้นะครับ ตัวเมียผสมพันธุ์กันปุ๊บเขาก็จะเริ่มมีไข่อยู่ที่หลังนะ ในช่วงนี้เนี่ยไรแดงจะไม่มีตัวอ่อนอยู่ที่หลังนะครับ เพราะว่าไรแดงจะอยู่ได้แค่ช่วงสภาวะใดสภาวะหนึ่ง จะมีลูกก็มีลูก จะมีไข่ก็มีไข่นะครับ หรือจะว่างๆอยู่ก็ว่างๆอยู่นะฮะ คือในช่วงที่เขากำลังมีไข่นะช่วงแรกจะเป็นไข่แบบอ่อนๆนะครับ ซึ่งระยะเวลาในการเริ่มตั้งท้องนะครับของไรแดงหลังจากที่เขาเริ่มผสมพันธุ์กันแล้วเนี่ยอาจจะใช้เวลา 2-3 วันนะครับ หลังจากนั้นเราจะเริ่มเห็นไข่นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูไรแดงเทศนะครับ ในช่วงที่ไข่อ่อนเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นฝักแล้วนะฮะ โดยที่ไข่ที่หลังเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นเม็ดสีขาวนะครับ ยังไม่เปลี่ยนเป็นสีดำนะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ แต่เราจะรู้แล้วล่ะว่าช่วงนี้ไรแดงเริ่มมีไข่อยู่ที่หลังนะ ลองสังเกตดูนะครับ เวลาที่เขาเริ่มมีไข่เนี่ยเขาจะมีพร้อมๆกันเลยนะครับนะในช่วงแรกเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีไข่ สีอ่อนๆนะครับ อาจจะใช้เวลา 3-4 วันกว่าจะเริ่มพัฒนาไปเป็นไข่ที่แก่แล้วก็ค่อย ปล่อยไข่ออกไปนะครับ ถ้าช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ดูแลเหมือนเดิมนะครับ โดยที่ ในสภาวะนี้ไรแดงจะค่อนข้างบูมแล้วนะครับ เราก็ควบคุมเรื่องอาหารนะครับ ให้เขาตามปกติแล้วก็ดูแลเรื่องสภาพน้ำนะ อาจจะไม่ต้องถึงกับเปลี่ยนน้ำ 100% ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเรายังคงสภาพน้ำแบบเดิมๆต่อไปเรื่อยๆเนี่ยไรแดงจะเริ่มออกไข่มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะงั้นในสภาวะนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเจอหรือจะเอาไปประยุกต์ใช้กับคนที่เน้นในการผลิตไข่นั่นเองนะครับ รักษาสภาพน้ำให้อยู่ในสภาวะกึ่งดีกึ่งเสียนะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆไรแดงจะไข่อย่างต่อเนื่องนะครับจำไว้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับ ตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอ คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ว่าไรแดงแต่ละช่วงชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ มารอติดตามกันได้นะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ